สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมครับมาครับมาครับคลิปนี้แหมอยากให้ อยากให้ฟังฟังฟังให้จบนะฟังให้จบนะครับแล้วก็ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผมพระองค์นี้เนี่ยผมเก็บเก่ามานะผมซื้อมาเก่าตั้งแต่สมัย ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วล่ะนะครับ หลายๆท่านที่เป็น เอฟ ซี ผมหรือว่าเป็นลูกค้าผมคงจะทราบดีแล้วล่ะผมคงไม่ต้องเล่าแล้วว่าผมเก็บพระมาอย่างไงอ่าเอามาอย่างไงนะครับผมสมัยก่อนเนี่ยนะเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนเนี่ยเก็บมาเยอะมากนะครับผมอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องพูดเยอะดีกว่าอธิบายเลยดีกว่านะครับผมครับพระองค์นี้เดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตวัดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะลืมเดี๋ยวจะลืมครับพระองค์นี้มีขนาดความกว้างนะครับผมอยู่ที่ สองจุดสาม เซนติเมตรนะครับ สองจุดสาม เดี๋ยวเอาให้ชัวร์ๆอีกทีหนึ่งขออนุญาต แป๊บหนึ่ง ลองดูอีกทีอ่าโอเคประมาณ สองจุดสาม เซนติเมตรและความยาวหรือความสูงอยู่ที่ สี่ เซนติเมตรนิดๆนะครับนิดๆที่ต้องวัดให้ฟังก่อนก็เพราะว่าพระรุ่นนี้ตามประวัตินะครับ สร้างกันอยู่สามคราขออนุญาตวงเล็บไว้นิดนึงว่าในพระอกครุฑเศียรบาทและอกอ่าและองค์นี้มีฐานแซมด้วยนะครับเป็นอกครุฑเศียรบาทแบบฐานแซมด้วยนะครับผมซึ่งทางหลวงปู่นาคก็มีสร้างนะนะครับเดี๋ยวต้องขออธิบายก่อนแต่องค์เนี้ยไม่ใช่หลวงปู่นาคองค์นี้เป็นของท่านหลวงปู่หินครับหลวงปู่หินแห่งวัดระฆังนะครับทีนี้ผมจะแยกแยะให้ฟังดังนี้นิดนึงนะครับผมเพราะว่าตามรายงานเขาก็เป็นอย่างนี้มาอย่างนี้ก็คือ พิมพ์อกครุฑเนี่ย นะนะอกครุฑเศียรบาทเนี่ย การสร้างเนี่ยสร้างเป็นสามครานะครับสามครั้งสามครานะครับผมโดยสร้างครั้งแรกนะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง มีสร้างแบบนี้แล้วก็มีทำเป็นทรงไกเซอร์ด้วยนะครับผมเป็นปี แปดสิบสอง ซึ่งองค์จะใหญ่กว่าองค์จะใหญ่กว่าองค์นี้ พอสมควรเลยนะครับผมอันนั้นเป็นยุคแรกยุคแรกๆที่ท่านสร้างพระเมื่อปี สองสี่แปดสอง นะครับ วงเล็บนะครับผมขออนุญาตเดี๋ยวฟังแล้วเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเดี๋ยวจะงง เฉพาะนะครับผมเฉพาะอกครุฑเศียรบาทแบบนี้นะครับแล้วก็มีฐานแซมแบบนี้นะครับดูนะครับจะมีฐานแซมแบบนี้นะครับเฉพาะอกครุฑเศียรบาทวงเล็บนะครับผมโอเคเป็นเข้าใจนะพิมพ์อื่นไม่ต้องพูดถึงครับนะครับพิมพ์อื่นที่เป็นสายสมเด็จมีหมด มีครบแต่เฉพาะอกครุฑเศียรบาทอย่างนี้ <coughs> สร้างไว้เพียงสามคราเท่านั้น คราที่หนึ่งปีสองสี่แปดสอง นะครับโอเค องค์จะใหญ่กว่านี้นะครับและเนื้อก็ไม่เป็นแบบนี้เนื้อจะแก่ปูนด้วยซ้ำนะครับผมแก่ปูนแล้วก็แก่ผงเก่าวัดระฆังพอสมควรเยอะเหมือนกันแหละนะครับ อันนั้นคือยุคแรก อ่ะทีนี้มาพูดถึงองค์นี้องค์นี้จะเป็นยุคสอง ยุคสองนะครับคือสร้างเมื่อปีสองสี่แปดสี่ถึงแปดห้าประมาณแปดสี่แปดห้า นะครับแปดสี่แปดห้าไปเลยนะครับผมสร้างใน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 ยุคปีเราจะเรียกว่าสร้างตั้งแต่ปีแปดสี่แล้วก็เอามาจำหน่ายหรือว่าเอามาแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหาในปีแปดห้ ห้า ทีนี้มายุคสามยุคสามไม่ใช่องค์นี้นะยุคสามก็คือไกลเลยครับไปไกลเลยครับนะครับเป็นอกคุดเสียนบาทในยุคสามก็คือยุคสุดท้ายเลย ยุคสุดท้ายเลยก็คือสร้างสามคราในอกคุดเสียนบาทเนี่ยสร้างสามครั้งก็คือมีครั้งที่หนึ่งปีแปดสองครั้งที่สองปีแปดสี่ถึงแปดห้าแบบนี้นะครับแบบองค์นี้เลยนะครับผมครั้งที่สาม นะครับครั้งที่สาม ไกลเลยครับไปปีหนึ่งห้านู่นเลยซึ่งห่างหลายปีมากห่างตั้งยี่สิบกว่าปีมั้งนะครับผมประมาณยี่สิบปีโดยประมาณ มาสร้างครั้งที่สามครั้งที่สามที่ว่าสร้างนี่หมายถึงว่าพิมพ์นี้นะ นะครับอย่างพิมพ์อื่นเนี่ยมีอยู่แล้วยังไงก็มีอยู่แล้วนะครับเราจะไม่พูดถึงพิมพ์อื่นเราจะพูดถึงพิมพ์นี้เฉพาะพิมพ์นี้ก็คือพิมพ์อกคุดเสียนบาทฐานแซมแบบนี้ ก็จะมาสร้างอีกครั้งหนึ่งคราสุดท้ายก็คือรุ่นสุดท้ายนะพูดง่ายๆ รุ่นสุดท้ายที่ท่านสร้างก็คือปีหนึ่งห้านะครับผมอ่ะเราไม่พูดถึง ขออนุญาตลงรายละเอียดในชุดนี้ นะยุคที่สองก็คือปีแปดสี่ แปดห้าก็คือองค์นี้นะครับ ในพระที่ชุดอกครุฑเสียนบาทฐานแซมแบบนี้นะครับจะมีด้วยกันสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งนะครับในปีแปดสี่ แปดห้านะแบบนี้นะแบบที่หนึ่งก็คือ อ่า อ่าทางด้านอกเนี่ยนะครับจะเป็นพิมพ์ชะลูดหน่อยจะองค์ใหญ่เนี่ยกว่านี้นิดนึงแล้วก็ชะลูดกว่าหน่อยนึงนะครับอกชะลูดอะอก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 ยาวกว่านี้นะครับส่วนพิมพ์นี้เหมือนกับเป็นอกอก อกต้อเนี่ยเหมือนกับเป็นอกคุดเสียนบาทฐานแซมต้อนะครับเป็นต้อแบบนี้ซึ่งหายากมากๆครับแต่ไม่ใช่ไม่มีลองหาค้นหาดีๆเดี๋ยวก็เจอนะครับผมในวิกิพีเดียหรือว่าใน Google ก็เจอนะครับผมเพราะว่า เป็นแหมเราเรียกว่าชุดพวกนี้ชุดแบบของอกคุดเสียนบาทของท่านหลวงปู่หินเนี่ยเป็นตำนานแล้ว <coughs> จะเป็นตำนานต่อไปเนี่ยยังไม่รู้ว่าถ้าลูกหลานเนี่ยถ้าไม่ศึกษาเข้ามาศึกษาจริงๆแล้วไม่มีใครเอามา เอามาแบบเผยแผ่นะผมว่า หายนะ จะเป็นตำนานกว่าจะออกมาอีกทีสงสัยเป็นหลายหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไปแล้วมั้งนะถึงตอนนั้นนะอ่ะโอเคทีนี้มาแยกครับมาแยกอีกว่าจะมีสองแบบคืออกตรงเนี้ยจะยาวหน่อยเหมือนกับเป็นพิมพ์ใหญ่แล้วพิมพ์เนี่ยพิมพ์ต้อนะครับผมองค์ที่ผมนำเสนออยู่เนี่ยเป็นพิมพ์ต้อนะครับทีนี้พิมพ์ต้ออย่างว่าเนี่ยองค์ที่ที่ว่าที่กำลังนำเสนอเนี่ยพิเศษครับ องค์นี้พิเศษก็คือพิมพ์ต้อนี่ส่วนใหญ่จะเอาไปแช่น้ำมนต์ แช่อยู่ในบาตรแช่อยู่ในโอ่งนะครับแช่น้ำมนต์นะครับผมเพื่อบริกรรมแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งยังไงไม่ทราบ โอ่งแตกหรือว่าหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับในรายงานไม่ได้บอกเพียงแต่บอกว่าเอามาแจกให้กับลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดซะส่วนใหญ่ด้วยเป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดส่วนใหญ่ นะครับผม นะครับหมดในคราเดียวเลยจากนั้นมาชุดแช่น้ำมนต์ของ คำว่าชุดแช่น้ำมนต์นะผมเชื่อว่าท่านที่เล่นสายสมเด็จจะรู้หมดจะรู้กันแล้วล่ะเล่นสายสมเด็จไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่นาค นะครับหลวงปู่หินนะครับ จะรู้หมดจะรู้กันหมดว่าหลวงปู่นาคหลวงปู่หินหลวงปู่นาคไม่ค่อยมีแช่น้ำมนต์แต่ว่าหลวงปู่หินเนี่ยแช่น้ำมนต์ชุดแช่น้ำมนต์นะครับแช่น้ำมนต์จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับจะมีคราบจะมีคราบแบบนี้ ครับคราบส้มๆส้มๆอย่างเงี้ยจะเป็นแช่น้ำมนต์แต่ผิวนะองค์นี้เดี๋ยวผมให้ดูผิวนะผิวเนี่ยตรงหน้าเนี่ยตรงเนี้ยตรงพระพักตรงนี้นะครับแล้วก็หน้าอกเนี่ยเป็นผิวเดิมซึ่งมีส่วนผสมผงเก่าวัดระฆังเยอะพอสมควรเลยและเดี๋ยวดูสภาพนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะใครเห็นแล้วนะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันๆอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับที่ผมชี้นี่นะอย่างเงี้ย ใครที่เล่นสายสมเด็จผมบอกได้เลยว่าวางไม่ลงอะนะครับคือเนื้อเหมือนกับว่าเนื้อนอกเนี่ยไอเนื้อนอกเนี่ยมันยังอยู่อย่างเงี้ยแต่เนื้อในเนี่ยบางบางที่ผิวเปิดนะครับเพราะเป็นแช่น้ำมนต์ไงนะครับเป็นคราบขุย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 ส้มๆนะครับผมโอเคนะครับผมเป็นเข้าใจเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูใกล้ๆนะครับผม อ่ะมาถึงจุดไคลแม็กซ์ครับขออนุญาตผมอธิบายไปแล้วนะใครฟังไม่ทันกรอกลับนะครับผมหายากมากๆครับนะครับมีน้อยแต่ราคายังจับต้องได้ใครเอาได้เอานะเอาไม่ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับผมองค์นี้ผมเปิดให้เอาไปนะครับผม สี่พัน บาท ใน section แรกด้วย section ต่อไปอาจจะนะ หกพัน เจ็ดพัน เลยนะครับผมเพราะเป็นพระที่หายากมากๆครับในชุดแช่น้ำมนต์ของท่าน หลวงปู่หินแห่งวัดระฆังองค์นี้สร้างปี แปดสี่แปดห้า แล้วยังยังไม่พอครับยังมีประวัติบอกว่า พระชุดนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วออกมาในปี แปดสี่แปดห้า เนี่ยอยู่ในช่วงยุคสงครามอินโดจีนพอดีนะครับ จากนั้นทำไงครับท่านต้องช่วยทางการครับก็เลยเอาชุดที่แช่น้ำมนต์เนี่ยซะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำนะครับเอาไปแจกให้กับทหารหาญครับ เอาไปแจกให้กับตำรวจทหารนะครับที่รับใช้ชาตินะครับในยุคนั้นนะครับผม สุดท้ายก็ ท่านเป็นหนึ่งในชุดอินโดจีนนะครับผมซึ่งเอาไปแจกทหารแล้วเอานำไปใช้แล้วกลายเป็นแบบทหารผีอะครับเหมือนกับพระของท่านหลวงขัวตาหนู วัดโพธาเตียนอะไรเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ยอีกหลายอย่างนะแม้กระทั่งชินไลอินโดจีนก็อยู่ในชุดชุดเดียวกันที่เอาไปแจกทหารหาญทั่วประเทศ เพื่อเอาไว้ปกป้องตัวป้องกันตัวนะครับ นี่แหละครับคือที่มา ทำให้พระชุดที่แช่น้ำมนต์ของท่านหลวงปู่หินแห่งวัดระฆังหายเกือบหมดเลยหายหมดเลยว่าง่ายผมมีองค์หนึ่งนะ จริงๆแล้วมีอีกองค์หนึ่งอยู่ในคลิปเนี่ยนะครับนะครับแต่ว่าผิวมันจะต่างกันหน่อยอาจจะเรียกว่าอยู่บนอยู่ล่างแห้งหรือว่า เปียกเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะว่าอยู่โอ่งอยู่ขันไม่เหมือนกันผิวสภาพก็เลยออกมาไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่แต่ว่า พิมพ์ทรงต่างๆและเนื้อหาต่างๆยังคงอยู่เดิม อย่างองค์เนี้ยผิวเนี่ยโอ้โหจะสุดยอดมากเดี๋ยวผมจะจะให้ดูเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอ่ะถึงจุดไคลแม็กซ์ผมเปิดให้ไปแล้วนะ สี่พัน บาทใครเอาได้เอานะครับผมเอาไม่ได้ไม่ว่ากัน section ต่อไปก็ หกเจ็ดพัน เลยนะนะครับผม นะครับโอเคนะครับผมใครสนใจนะครับผมแคปหน้าจอเลยนะครับผมแล้วส่งรูปนะครับแคปหน้าจอส่งรูปเข้ามาที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตนะครับผมเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งกันเก็บครับเชื่อมือเชื่อใจนะครับผมถึงจะซื้อได้ นะครับถ้าไม่เชื่อมือไม่เชื่อใจไม่ต้องไม่ต้องเอานะครับผมดูเฉยๆก็ดีใจแล้วครับดูเฉยๆแล้วผ่านไปก็ดีใจแล้วครับผมเช่าบูชาไปก็ขอบคุณเป็นสโลแกนเลยนะครับผมเป็นอันเข้าใจเนาะนะครับใครดูไม่ดีพูดง่ายใครดูไม่ดีไม่ใช่ไม่ต้องเอาไปครับไม่ต้องเอาไปแค่นี้แหละครับเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายเพื่อความสบายใจนะครับผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูภาพผมเก๊ผ่านครับ โอเคนะครับผมเป็นอันเข้าใจนะศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปดครับแคปหน้าจอแล้วส่งมาที่ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้แหละครับ โอเคนะครับผมมาครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ขยายก่อน ปืด เห็นไหมครับ ท่านดูนะครับ ผิววัดระฆังยังไงอย่างนั้นเลยผิวนอกเนี่ยวัดระฆังยังไงอย่างนั้นเลยผิวเดิมนะครับแล้วก็ไปแช่น้ำมนต์แล้วผิวมันปอกเป็นขุยเห็นไหมครับก็เหมือนกับหลวงปู่โต้อะคล้ายๆหลวงปู่โต้ครับที่ชุดแช่น้ำมนต์เนี่ยครับนะครับแต่เนี่ยผิวบนยังอยู่ เนื้อจัดมันมากครับเจ้าของก็ใช้มาเดิมเนี่ยเนื้อจัดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเดี๋ยวท่านส่องเดี๋ยวผมจะให้ส่องเดี๋ยวผมจะ อลองเข้ากล้องดูเนาะ นี่นะครับด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไรก็เรียบๆนะครับผมแต่ความเก่านี่ยุบตัวด้วยซ้ำนะนี่ปีแปดห้าเองนะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวมามาส่องเนื้อหากันดีกว่า นะเอามาส่องใกล้ๆใกล้ๆส่องใกล้ๆเดี๋ยวลองดูลองดู เนี่ยดูนะครับ คือเนื้อมันมากเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตหดลงมาก่อนดีกว่า เนื้อสมเด็จเลยอ่ะพูดง่ายๆเนื้อเหมือนสมเด็จวัดระฆังเลยอ่ะนะครับผม เนี่ยดูตรงพระพักนะครับตรงหน้าตรงตรงพระเศียรพระพักเนี่ยครับแล้วก็ตรงหน้าอกนี่ครับนี่คือผิวนอกเลย ผิวนอกจะเป็นอย่างนี้เลย สวยมากครับผิวผิวดีมากนี่แช่น้ำมนต์นะ ลองคิดดูนะถ้าไม่แช่นะสงสัยทั้งผิวเนี่ยโอ้โหเหมือนสมเด็จเลยอ่ะ นะผิวสมเด็จเลยพูดง่ายๆ คงส่องได้แค่นี้นะ อ่ะดูที่หน้าอีกที เนี่ยโอ้โหผิวสุดยอดครับ ใครได้ส่องแล้วแบบอืมจะวางไม่ลงอ่ะแล้วก็ดูแทนสมเด็จได้เลย นะตรงพระพักหน้าอกนะครับแล้วก็ฐานชั้นสุดท้ายเนี่ยครับฐานฐานชั้นแรกชั้นล่างเนี่ยครับ เนื้อมันมากครับผมบอกให้เลย เนื้อสมเด็จอ่ะพูดง่ายสมเด็จยังไงอย่างนั้นเลยขอบอก เดี๋ยวนะครับวางดีๆ โอเคนะครับผม นะอ่ะขยายให้ดูอีกทีนะเนี่ยดูตรงนี้ครับใครได้ไปลองไปส่องตรงนี้นะ แหมเล่นพระต้องส่องครับเนี่ยนะใครที่เล่นสายสมเด็จเนี่ยมีหน้าเขาถึงเล่นสมเด็จก็เพราะเนื้อหาสุดยอดมากนี่ขนาดปีแปดสี่แปดห้าเองนะ นะครับผม ฮึบ เนี่ยครับเห็นไหมครับ โอ้โหเนื้อจัดมันมากเนื้อสวยมากอะเนื้อสมเด็จเลยพูดง่ายๆ แหมนี่แช่น้ำมนต์ก็เลย เพราะว่าผิวปอกผิวปอก หายากมากครับผมบอกให้เลย พระพิมพ์อกครุฑนี่อกครุฑเศียรบาทของท่านหลวงปู่หินนี่สร้างไว้แค่สามคลายนะ นอกนั้นจะไม่มีพิมพ์อกครุฑครับไม่ว่าจะเป็นปีเก้ากว่า ปีเก้ากว่าปีสองพันห้าร้อยแล้วก็ปีแปดกว่าไอ้ไม่ใช่แปดกว่า อ่าปีสองพันห้าร้อยแล้วก็ปีมามามามีอีกทีก็ปีหนึ่งกว่าเลยหนึ่งห้าเลยสุดท้ายนะครับแต่ว่าเนื้อหาก็คนละอย่างละ โอเคนะครับผมคลิปนี้เท่านี้ก่อนเนาะโอ้โหนานมากนะครับผมเอาได้เอานะผมมีองค์เดียวนะเชื่อมือเชื่อใจเอานะถ้าไม่เชื่อมือไม่เชื่อใจไม่ต้องเช่านะครับผมเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายใครเล่นพระเป็นก็จบอะง่ายๆดูก็ปั๊บดูทีเดียวก็รู้แล้วว่าพระแท้ไม่แท้ โอเคนะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ